ดิฉันชื่อมาเรียมฉิมพัฒน์นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นแม่บ้านธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงลูก แล้วก็วันหนึ่งก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นไทรอยด์
อืม
สาเหตุที่รู้นี่คือตอนแรกเลยอะนะที่บ้านคือเกิดปัญหาครอบครัวในบ้าน
ค่ะ
คือล้มละลาย ล้มละลายแล้ว สุขภาพก็เริ่มแย่ ความเครียดก็เกิด คอก็เริ่มบวม
อืม
ก็เลยไปใช้สิทธิ์ 30 บาทของรัฐบาล
ค่ะ
แล้วพอเราไปตรวจเนี่ยหมอก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีโรคไม่มีอะไรเลย
อืม
เราก็แปลกใจว่าทำไมคอเราบวมขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ก็เลยยอมไปเสียเงิน
ค่ะ
ตรวจเลือด
ค่ะ
ก็เจอผลไทรอยด์ในเลือด แล้วก็คอบวม 12 มิล
อืม
ซึ่งหมอบอกว่าต้องทำการผ่าตัด ทีนี้พอเราจะผ่าตัดเนี่ยเราใช้งบของรัฐบาลมันนาน
แล้ว แล้ว
พอมันนานปุ๊บเนี่ย
อะฮะ
เราก็เลยไปคุยกับทางโรงพยาบาลว่าเราขอจ่ายค่าห้อง
อืม
แล้วเราใช้สิทธิ์ของรัฐบาลในการผ่าตัด
อืม
เบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะหมดไปประมาณ 3-4,000 บาท
แล้ว
อยู่ 2วัน
อาการช่วงนั้น
เหนื่อย
มีอาการยังไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ เดินก็เหนื่อย ง่วงก็ใจสั่น
อืม อืม
ง่วงนี่จะใจสั่นมือสั่นทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้
ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ด้วย
ใช่ด้วยความเครียดของตัวเอง แล้วก็
ค่ะ
ทำอะไรนิดนึงก็เหนื่อย
อืม
ง่วงก็ไม่ได้ละ ง่วงก็ใจสั่นไปหมดละ
อืมค่ะ
อะไรแล้วทีนี้ในขณะที่เรากำลังทำการผ่าตัดอะสัญญีแพทย์บอกว่า ไอ้ก้อนเนี้ย
อืม
เราทำการผ่าได้ แต่มันยังเหลืออีกก้อนนึงที่อยู่ตรงนี้
ฮะ
เราก็เลย
ตรวจ
ตรว
เจอเพิ่มเหรอคะ
จเจอตอนกำลังจะผ่านะคะ
โอ
ก็เลยบอ้กว่ารบกวนสัญญีแพทย์ช่วยผ่าให้เลยทีเดียวได้ไหมเขาบอกไม่ได้ ต้องกลับไปสู่ขั้นตอนใหม่
ฮะ
ต้องกลับไปให้ทางเนี้ยหายก่อน แล้วเข้าสู่ระบบใหม่เลย
อือฮะ
แล้วกลับมาทำใหม่ ให้แผลเก่าหายก่อน
อือฮึ ค่ะ
แล้วถึงจะมาผ่าก้อนนี้ได้
อืม
ทีนี้พอกลับมาพักฟื้นที่บ้านเพื่อนก็เอาผลิตภัณฑ์มาให้3ตัว มีอูมิ มีมิน มีเอ็กโซ แต่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพื่อนก็บอกว่าช่วยกินทีเถอะ
โซ่ ค่ะ
เราก็ไม่เอาอะเดี๋ยวไม่มีตังค์มีตังค์น้อย
อืม
เพื่อนบอกไม่เอาไม่เอาตังค์เลย เอาไว้กิน ลองกินดูสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
แล้วเดี๋ยวไปหาหมอตอนที่หมอจะตรวจก้อนเนื้องอกเนี่ย แล้วค่อยให้ผลกลับมาอีกที
อืม
ทีนี้เราก็กินตรงนี้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งกินวันละ3ซอง อาทิตย์หนึ่ง
อืม
กลับไปหาหมอเหมือนเดิม หมอบอกว่าไอ้ที่มันเป็นถุงน้ำหรือก้อนเนื้ออะไรเนี่ยมันเล็กลง
อะฮะ
ไม่ต้องผ่า
เล็กลง
เล็กลง ไม่ต้องผ่าแล้ว ไม่ถึงขั้นที่จะต้องทำการผ่าตัด
อะฮะ โอ
เราก็เลยหันมากินตัวเจล
้
พอกินตัวเจลทีนี้
อือฮึ
ตอนแรกเลยก็ เอ๊ะหรือเป็นเพราะว่ายาไทรอยด์ที่หมอให้มากินแล้วมันยุบมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ยังไม่ได้ถึงกับศรัทธามากมาย
อืม อืม
มาเกิดกับลูกชายกำลังวิ่งวิ่งอยู่อย่างเงี้ย แล้วน้องเขาเหมือนกับมีระบบหายใจปาก
น้องชื่ออะไรคะ
คุณน้อง
ชื่ออะไรคะ
เลยครับ
น้องอองลี
น้องอองลีนะคะ
ค่ะ คือเขาวิ่งวิ่งอยู่แล้วเขาปากเขียวอะค่ะ
ค่ะ
เพื่อนก็เลยเอามินให้ทาน
อือฮะ
ตอนแรกกะว่าเดี๋ยวจะเอาน้องเนี่ยไปโรงพยาบาล
ปากเขียวเป็นเพราะอะไรยังไงคะ
เหมือนกับน้องเขาหายใจไม่ทันนะคะ เหมือนกับร่างกายเขาหายใจไม่ทันเอาออกซิเจนเข้าไปในตัวไม่ทันอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยลองให้น้องเขาทานมินดู แค่ซองเดียวเลยนะคะ
ซองเดียวเอง
เขา ใช่เขาวิ่งได้ยันตี 2อะ คือเราก็ไปหาเพื่อนที่ร้านคาราโอเกะนะเราก็นั่งร้องคาราโอเกะกันเราก็หันไปเอ้า ธรรมดาลูกก็วิ่งไม่ได้ถึงขนาดนี้เขาจะตัวเหลืองตาเหลืองจะมีปัญหาเรื่องนี้ไง แต่พอเขากินมินไปแค่ซองเดียวเขาดีขึ้นก็เลยทุกวันนี้ก็เลยออเดอร์ของลูกด้วยออเดอร์ของแม่ด้วยแล้วก็ไปตรวจเลือดไทรอยด์ณปัจจุบันนี้เวลานี้ไม่มีเชื้อไทรอยด์อยู่ในร่างกายแล้วค่ะ